ขอให้ยื่นขึ้นแบบนี้ เออ ยื่นแบบนี้ นะโมสามจบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาสักการะบูชาพระพุทธเจ้า และมาร่วมบริจาคทาน เปิดโรงทาน และแจกจ่ายข้าวสารแก่ผู้ทุกข์ยากและประชาชนทั่วไป ขอพลานิสงส์แห่งการบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ และการร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอันเป็นสาธารณกุศล ขอบูชาแด่พระรัตนตรัย และเทพเจ้าเบื้องบนเทพเจ้าเบื้องล่าง มาวันนี้พวกข้าบาทมากราบบูชาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขออานุภาพและบุญญาราศีที่ได้กระทำในวันนี้จงคุ้มครอง อุปถัมภ์อุดหนุนเกื้อกูลส่งเสริม ให้พวกข้าบาทที่ยังเดินอยู่บนโลกนี้ ประสบแต่ความโชคดี ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ในปีหน้าขอให้ได้บริจาคข้าวสาร นับร้อยถุง นับพันถุง เพื่อแจกจ่ายแก่คนยากคนจน ด้วยบุญญาราศีอันยิ่งใหญ่ ข้าบาทขออธิษฐานอธิษฐานขอพร ให้คำอธิษฐานนี้จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จด้วยเทอญ